เรามาเริ่มต้นพูดคุยกันกับ The Darkest Romance ครับผม
สวัสดีครับพี่สิงห์สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
เอาจริงผมฟังเพลงคุณกับเจอตัวจริงอะผมไม่รู้จะปรับโหมดยังไง <laughs> ควรจะจริงจังหรือควรจะแบบว่าขรึมหรือควรจะแบบแหกปากหรืออะไรใดๆก็ขอสบายๆแล้วกันนะครับจุดแรกของการเดินทางของ The Darkest Romance เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
จุดแรกของ The Darkest Romance เริ่มจากการเป็น solo project ของผมก่อน เอาง่ายที่สุดก็คือเหมือนผมเคยเขียนเพลงเก็บไว้แล้วผมรู้สึกว่ายังมีงานมีเรื่องที่เรายังอยากเล่าอยู่ แต่ว่าโปรเจกต์จบก็คือต้องทำ product ขึ้นมาก็คือทำอัลบั้มแล้วก็ทำคอนเสิร์ตเอง ซึ่งแสดงที่มหาลัย แล้วก็จังหวะมันพอดีก็เลยรู้สึกว่าเออโอเค เราควรทำสิ่งนี้แล้วเราก็เล่าเรื่องในแบบที่เราอยากเล่า ที่ใช้คำว่า solo project เพราะว่าตอนนั้นผมทำคนเดียว 99% มี 1% ก็คือกีตาร์โซโล่ซึ่งผมไม่สามารถกีตาร์โซโล่เองได้ แต่ว่าเครื่องดนตรีอื่นก็คือโปรแกรมเองเขียนเองอัดเสียงเอง แล้วก็ดำผุดดำว่ายมาเรื่อยๆครับตั้งแต่ตอนนั้นจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็กำลังจะเข้าปีที่ 15 เปลี่ยนแปลงสมาชิกไปตามช่วงเวลาตามจังหวะตามอะไรใดๆก็ตามแต่จนมาจบที่ 4 คนนี้ครับ
ทำไมถึงต้องเป็น4คน3คน4คนนี้ครับผม
ให้ผมพูดสรุปโดยที่ยังไม่ได้ให้เพื่อนอธิบายตัวเอง นั่นคือ 1 คนผมล่อลวงมา อีก 1 คนเพื่อนช่วยหามา และอีกคนนึงผมไปจีบเขามา
นี่เป็นผู้ถูกล่อลวงก่อน <laughs> ก็รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียน ก็พอเรียนจบมาก็ตอนนั้นผมทำงานเป็นครู แต่ว่าผมไม่ได้เล่นให้กับวงไหนเลยนะแล้วแม็กก็มาชวนให้ผมไป ช่วยถ่าย MV ก็คือเป็นมือกลองใน MV ของเขา จนตอนนั้นถึงตอนนี้เพลงนั้นยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นก็เลยอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้มา
เพื่อนพามาครับเกลี้ยกล่อมมาครับตอนแรกเขามีมือกีตาร์2คนแต่อีกคนนึงอ่ะเขาออกไปแล้วก็เหลือคนนึงยังไงก็ต้องมีกีตาร์2คนแบบคือจะได้รู้สึกเวลาเล่นสดแล้วแบบแน่นเต็มอะไรอย่างนี้ตอนนั้นมือกีตาร์อีกคนนึงเขาก็เลยชวนผมว่าสนใจมาเล่นด้วยกันไหมโอเคยังว่างอยู่ยังสามารถอยู่ก็เลยอ่ะงั้นลองไปเล่นดูแล้วกัน ว่าจะรอดหรือไม่รอดอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ตอนนั้นมาก็ยาวๆเลยครับ
วันหนึ่งแชท Facebook ผมเด้งมา เป็นชื่อ
<laughs> เปิดได้ดี
Facebook ทิติวัฒน์อะไรสักอย่าง มาชวนผมพี่เต้อะไรสักอย่างมันก็เท้าความอะไรของมันสักอย่างบอกมันก็บอกพี่สนใจมันเล่นแบบสนับสนุนให้ผมไหมอะไรก็บอกแม่ว่าเออเอาก็ลองดูเหมือน backup อยู่1 ปี แล้วก็บรรจุ
บรรจุ
ถูกเป็นพนักงานประจำ <laughs> ตั้งแต่วันนั้นมา
พอเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงก็คือต้องทำงานเริ่มอะไรแล้วก็พบว่าดนตรีมันไม่สามารถช่วยเลี้ยงชีพได้ส่วนตัวผมรู้สึกว่า The Darkest เนี่ย balance ทั้งสองอย่างได้ ในจุดที่มันน่าจะพอดีอ่ะเพราะว่าตอนที่ผมติดต่อผมตกใจมากนะครับว่าผมไม่คาดคิดว่าผมจะต้องได้มาสัมภาษณ์ตอน 4 ทุ่ม เพราะว่าทุกคนต้องทำงานให้เสร็จก่อนแล้วก็มาสัมภาษณ์นั่นหมายความว่า มันเป็นความเหนื่อยแต่สนุกหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เฮ้ยจริงๆมันควรจะต้องทำแบบนี้แหละถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็น rockstar หรืออยากทำงานทางด้านนี้หรือเปล่า
ตอนที่ผมเริ่มทำวงเนี้ยเป็นวงที่มีคนดูสัก20คนผมก็ดีใจแล้วอะเราทำเพลงที่ค่อนข้างไม่เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างชัดเจนเราทำงานเพื่อรับใช้เรื่องเล่าของเราแล้วเรามีความเชื่อเราเชื่อในเรื่องที่เราจะเล่าแล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดแบบนี้มันกลายเป็นว่าสิ่งที่ได้รับมาตอนเนี้ยสำหรับพวกเราคือโบนัสหมดเลยมันคืองานมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารับผิดชอบแล้วก็เราสามารถ manage ที่จะทำได้และเราสะดวกแบบนี้
ใช่ครับ เราสะดวกแบบนี้ครับ
เหมือนคำมีมมากแต่
ถูกต้องครับ
มันคือคำนั้นเลยครับ
คือถามว่าเหนื่อยไหมมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วครับแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่เราเลือกและเต็มใจที่จะมาทำผมมีความเชื่อว่าถ้าคนเรามันชอบหรือมันอยากหรือมันรักจะทำอะไรจริงๆมันจะไม่มีข้ออ้างอะไร
คำว่างานไม่มีคำว่าไม่เหนื่อย
ใช่
ทุกงานเหนื่อยเสมอต่อให้
ถูกต้องถูกต้อง
จะเป็นงานที่เรารักมากขนาดไหนเราก็ลงแรงกลับบ้านยังไงเราก็ต้องนอนแต่สุดท้ายแล้วอะไรที่ได้จากความเหนื่อยนั้นมากกว่า
เหนื่อยอยู่ดีใช่ ใช่ ถูก
ที่น่าคิด
เวลาทำงานเริ่มงานของผมเนี่ย 8 โมงเช้าผมจะเริ่มรันมาเรื่อยๆเลย ไม่มีช่วงพักหรืออะไร เพราะ ไหนจะร้านไหนจะลูก ผมก็จะมาจบที่ประมาณเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็คือเวลาที่ผมจะมาทำงานกับวง ผมก็ยิงยาวลากไป ตี 3 ตี 4 มันก็เหนื่อยจริงๆครับ ล่าสุดผมนั่งฟัง Master File Check แค่ผมลงไปเปิดคอมนั่ง ผมนั่งหลับตาฟังท่อนแรก ผมหลับคาที่เลย มันเหนื่อยครับผม แต่มันเป็นความเหนื่อยที่ผมมีความสุข
ผมว่าผมชินแล้วอ่ะพี่แต่ก็เหนื่อยแต่มันก็เหมือนเป็นราคาที่เราต้องจ่ายอะถ้าเราเลือกที่จะทำแบบนี้
เออๆ
และถ้าเราเลือกที่จะเดินทางเส้นนี้มันเหนื่อยแต่ก็โอเคมันเป็นสิ่งที่เรารักนี่
ใช่
มันหลงไหลหรือมันอะไรยังไงกับดนตรีแนวนี้ครับ
สิ่งที่ผมหลงไหลไม่ใช่แค่ความเป็นเมทัลน่ะผมหลงไหลการเล่าเรื่องมันไม่ใช่เสียงในแบบที่เราเคยได้ยินแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรานึกคิดอยู่มันเราไม่อยากเป็นแบบสิ่งที่เราเคยได้ยินมาตลอดชีวิตอาจจะเป็นความดื้อส่วนตัวเพราะผมรู้สึกว่าเหมือนเราไปถางหญ้าถางถนนอะไรใหม่ๆไว้คือคนอาจจะวิ่งทางคอนกรีตจนชินแล้วอะเราแค่รู้สึกว่าเราไปเจอสิ่งนี้มาแล้วเราคิดว่าของในป่านี้ดีเราก็ถางทางไปเองรู้ตัวอีกทีคนเดินตามเรามาโดยที่เราไม่ได้ชวนด้วยซ้ำก็คงมีคนเห็นในสิ่งที่เราเห็นเหมือนกันมันเลยกลายเป็นเราที่บังเอิญเป็นเราได้อย่างทุกวันนี้และมีคนเข้าหาเราไม่กล้าเทคเครดิตตรงนี้ที่ตัวเองเราขอบคุณทุกคนที่ฟังเรามากกว่า
ยังไงถึงได้มาอยู่ค่ายใหญ่ได้
สำหรับการได้เข้ามาอยู่ในสังกัดนี้เราคุยกันเสมอแล้วเราจะใช้คำว่าเพลงพาไปมาตลอดเป็นจังหวะเป็นความบังเอิญอะไรบางอย่างเหมือนกันผมซึ่งทำงานในส่วนของดนตรีเบื้องหลังอยู่แล้วแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานกับพี่ๆหลายๆคนในวงการมาหน้าหลายตาผมเจอพี่โอมค็อกเทลเนี่ยจริงๆก็คือเหมือนเดินสวนไปสวนมาหลายๆครั้งแล้วกลายเป็นว่ามีวันหนึ่งไปเจอเขาที่ฟู้ดแลนด์ตรงข้ามแถวบ้านก็คือเหมือนสวัสดีแล้วก็ทักทายกันแล้ววันนั้นกลายเป็นว่าเขาก็ใช่ The Darkest Romance ใช่ไหมถ่ายรูปพูดคุยสวัสดีทักทายคุยกันแล้วก็ผมเริ่มทำงานกับพี่โอมมาสักพักหนึ่งค็อกเทลยังอยู่จีนี่อยู่แล้วก็ยังไม่เกิดจีแลบพอจีแลบเกิดขึ้นก็มีการแบนแลบรายการนี้ที่ทุกคนได้เห็นว่ามีการคัดเลือกศิลปินแล้วก็มีศิลปินล็อตแรกออกไปมันมีจังหวะหนึ่งที่ ในออฟฟิศพี่โอมก็ถามว่านะตอนนี้ใครทำอะไรอยู่บ้างเอามาอวดกันหน่อยเอามาเปิดให้ฟังมาเปิดอะไรอย่างนี้ผมกับเพื่อนๆเริ่มทำอัลบั้ม4กันแล้วก็คือ Words นี่แหละตอนนั้นในห้องมีกีตาร์โปร่งอยู่ตัวนึงพอดีก็เลยแบบอ่ะโอเคงั้นผมขอเล่นให้ฟังละกัน ตอนนั้นเล่นความเหยา หลังจากนั้นไม่นานก็ พี่โอมบอกว่าอยากให้ทุกคนมาคุยที่ค่ายหน่อย
อืม
อืม
แล้วลองมา ดูกันว่าอะไรยังไงแล้วเขาก็บอกว่าอยากให้ TDR ได้เซ็นสัญญา
อื
อืม
ม
ครับยังมานั่งมองหน้ากันเลยว่าเอาจริงเหรอวะ
ใช่แบบเขาจะเอาอะไรกับเรา
<laughs> เออ
<laughs> แบบเอาจริงเหรอ
เออ
และเขาจะเอาอะไรกับเราหนึ่งและเราจะทำอะไรให้เขาได้ด้วยเหรอณตอนนั้นนะมันมีคำถามแบบนี้ว่าแบบ
อืมอืมอืม
เหรอเพราะว่าด้วยความว่าทำเองกันมาตลอดแล้วด้วยแนวเพลงที่อย่างที่พี่บอกครับมันไม่ใช่แนวเพลงเพื่อทุกคนขนาดนั้นเราทำเพลงเพื่อตัวเองครับพูดกันตามตรง
เออ อืม อืม
<laughs> เราทำเพลงเพื่อสื่อสารในสิ่งที่เราอยากจะสื่อ มันแค่นั้นแต่พอมันไปทำงานในค่ายเพลงใหญ่อย่างเงี้ยมันต้องมีเรื่อง
ใช่
Music Business เข้ามาแน่ๆซึ่ง เราแทบไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยหรือมีก็มีน้อยณจุดนั้น
คนนี้บอกไม่มีความรู้ส่วนตัวผมก็ไม่เชื่อด้วยซ้ำตั้งแต่ทำเพลงมาผมมีความเชื่อมาเสมอว่าเพลงของผมเนี่ยเข้าเลเบลไหนไม่ได้เลย
อืม
อืมอืม
แล้วก็ต่อให้เอาไปขายก็น่าจะไม่มีใครเอา
อืม
อืม
แต่กลายเป็นว่าก็มีจีแลบนี่แหละที่ตอนแรกๆที่เพลงมันปล่อยออกมาเราพูดกันตลอดแล้วเราก็พูดออกสื่อตลอดว่า ค่ายนี้บ้า
อืมอืม
อืม
ที่เลือกพวกเราเข้าไปแต่ก็มันเป็นความบ้าที่แบบ
อืม
ขอบคุณที่ให้โอกาส
อืม
จริงๆ
มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากกว่าครับ ก็อย่างที่บอกว่าวงเราเป็นวงร็อก ค่อนไปทางเมทัลสายหนัก แล้วก็เราเข้าไปแล้วเขาจะขายอะไรเรา ด้วยความเป็นเมทัลฮะรู้ๆกันอยู่ว่าบ้านเรามันค่อนข้างยาก ไม่ใช่วงขายหน้าตาแน่นอน
อืม
อืม
ใช่ครับผมเลยคิดเอ๊ะแล้วเขาจะเอาเราไปจริงเหรอ พี่เขาก็พูดประมาณว่าคือมันมีที่สำหรับพวกผมเท่านั้น แต่แค่ยังไม่มีแสงลงมา
อืม
นี่เหมือนใช่
มันจะมีเชลฟ์ที่ถูกมีตลาดที่ถูกต้อง
ตอนนั้นรู้จากแม็กว่าพี่โอม เรียกไปคุยที่ตึกก็แบบพวกเราจะทำอัลบั้ม5เพลงเพลงละ10นาทีนะเว้ย
อ่า
แต่ตอนนั้นคอนเซปต์นี้มาแล้ว
แล้ว
ตอนนั้นคอนเซ็ปต์ Words มาแล้วใช่
ใช่ แบบเราจะทำเพลง10นาทีนะพี่เขารู้ยังอ่ะ <laughs> พี่โอมอยากได้งานแบบนี้ในค่ายของเขาถ้าพี่เชื่อแบบนั้นอ่ะผมก็จะไปด้วยเพราะผมอ่ะส่วนตัวรู้สึกว่าผมอยากให้ TDR ได้รับการถูกการมองเห็นมากกว่านี้ production ดีๆจาก TDR อยากให้ TDR มี MV เรามีทีมค่ายมาสนับสนุนมันน่าจะส่งเสริมกัน
ณปัจจุบันเนี้ยมองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยรู้สึกตัวเองเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ที่อย่างที่บอกว่าเราขอบคุณคนฟังและขอบคุณทุกคนที่มองเห็นในสิ่งที่พวกเราทำเพราะว่าในระหว่างที่เราทำเพลงเราไม่เคยคิดเลยว่าเอ๊ะทำแบบนี้แล้วคนฟังจะชอบไหมวะ
อืม
ไม่ใช่เลยแล้วคนที่มองเห็นสิ่งนี้แล้วเลือกจะตามมาเลือกที่จะปากต่อปากมาด้วยกันแล้วตามกันมาเรื่อยๆคือเป็นภาพที่เราไม่คิดว่าจะได้เห็นแล้วก็ได้เห็น
เวทีแรกที่ The Darkest Romance เป็นเล่นแบบเนี่ย4คนเนี้ย ปฏิกิริยาผู้ชมหรือจำนวนผู้ชมเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนนะครับ
งานแรกที่เป็น 4 คนนี้คือ
นี้เหรอ
Banana
น่า
มหาชน ตอนนั้นน่าจะเป็น Oxa Pub ที่ Mansion 7 ผมได้เห็นภาพที่ผมไม่เคยเห็นมานานมากๆแล้วเกิดขึ้นในวันนั้น และแม้กระทั่งการที่ทุกคนเล่นแล้วสาดพลังกันหมดนี่คือ ทั้งคนเล่นคนดูที่ตอบรับกลับมามันยอดเยี่ยมมาก
ความประทับใจตอนที่เล่นคอนเสิร์ตเนี่ยกับแฟนๆที่แบบแต่ละคนมีความพีคความประทับใจเนี่ยอยากให้เล่ากันคนละหนึ่งความประทับใจ
ผมอะเวลาเล่นก็จะชอบเห็นคนดู enjoy อะไรอย่างงี้ครับ ถ้ามีคนมายืนร้องไห้หน้าคอนเสิร์ตอะผมก็รู้สึกโอเควันนี้ complete
ผมคือคนคนหนึ่งครับ
อา
ผมคือคนคนนั้นครับ
ใช่ครับหลังๆผมจะเวลาไปเล่นผมจะมองเลยมีคนร้องไห้หรือเปล่านะวันนี้พอเห็นคนร้องไห้โอเควันนี้กู complete แล้ว
นี่กูเพิ่งรู้จากมึงวันนี้นะเนี่ยว่ามึงมองอย่างนี้
<laughs> ใช่ๆคือไม่ได้แบบอยากเห็นคนร้องไห้เสียใจนะครับคือแบบคือเห็นคนร้องไห้ก็คือผมรับรู้ได้ว่าเขาอินกับสิ่งที่เราสื่อ
พูดตรง รู้สึก
ครับจนแบบการที่เราอินอะไรจนเราร้องไห้ออกมาได้เนี่ยผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ สุดยอดเลยนะ
เราได้ไปเล่นที่ตึกแดงตอนช่วงเพลงความเยาว์แล้วอยู่ดีผมเห็นเนี่ยเหมือนกล้องเลยเห็นคนร้องไห้หนักมากอะแบบสุดๆแบบคนหนึ่งอะแบบไม่ใช่แค่ยืนแบบเฉยๆแล้วมองเราอะแต่แบบเขาก้มหน้าแบบนี้เลยพี่ต้องลงไปแบบไปกอดเขาเลยอะกอดเขาอยู่นานเลยพี่ไม่รู้น้องทุกวันนี้เป็นไงบ้าง <laughs> แต่ผมก็ต้องรีบขึ้นมาเพราะผมจะต้องโซโล่ ขอให้ดีขึ้นนะถ้าได้ดูเพราะพี่จำได้ว่าพี่ลงไปกอดเราอยู่
คือพอเห็นแล้วคิดแบบกล้องว่าแบบเฮ้ยเราทำให้คนอินได้จริงๆด้วยเหรอทั้งๆที่เราอ่ะไม่ได้นึกว่าจะต้องให้ใครอินอะไรกับเราเราแค่สื่อสารในสิ่งที่เราต้องการแต่พอมันมีคนรับรู้ถึงขั้นนั้นอ่ะมันแบบเฮ้ยขอบคุณที่คุณอุตส่าห์แบบพยายามเข้าถึงเราขนาดนั้นน่ะ
ผมขอจำเป็นต้องเลือกคอนเสิร์ตใหญ่ ก็ต้องยอมรับว่ามันคือร้ายในดีและดีในร้ายในวันที่ผมเสียงไม่มีแล้ว แต่การที่ถูกร้องเพลงที่ตัวเองเขียนกลับมาโดยคน 2,000 คนมันทรงพลังมากเลยครับ มันเป็นทั้งความประทับใจและอาจจะเป็นบุญคุณเลยได้เลยด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราจะไม่ลืมไปตลอดชีวิตเลยครับ
การโชว์ของ The Darkest Romance ที่บังกะโลซาวเวฟเนี่ยมันมีความพิเศษตรงไหนยังไงบ้างครับ
สำหรับทุกคนที่จะมาดู The Darkest Romance ในงาน Bungalow Soundwave นะครับ ความพิเศษของเราจะอยู่ที่เพลงมือเบสของ Defying Decay ครับ ขอบคุณครับ จับตาดูเขาให้ดี จับตาดูเขาให้ดีและ
มันเอาแน่ไอเพลง
มาแน่
มันเอาแน่
และที่แน่ๆครับ ระวังช็อตพิเศษระหว่างเต้เพลงดูโอ ผมเป็นห่วงมือกีตาร์ผมมากเลย เอาจริงๆ
บนเวทีเหรอ
ข้างล่างเวทีครับ เราจะพยายามให้เต็มที่ให้วันนั้นเป็นวันที่พิเศษ ไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคน เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
ช่วยพูดถึง Defying Decay หน่อยครับ
เราพูดถึง การไปไกลของพวกเขาแล้วกัน เพราะว่า
อืม
เขาเป็นหนึ่งในวงดนตรีไม่กี่วงที่ได้สามารถไปทัวร์ในหลาย ๆ ประเทศและยังสร้างผลงานที่อยู่ในระดับสากล
ใช่
ด้วยงานที่ออกมาในไม่ว่าจะเป็นในแง่ของ production ในแง่ของ sound ในแง่ของภาพที่สร้างออกมาก็คือ คนที่ได้รับชมแล้วก็ได้ติดตามผลงานจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเอาจริงเอาจังกันมาก ๆ ขนาดไหน จัดกันหนักมากอะ่ะแล้วก็มันทรงพลังไม่แพ้กับวงใด ๆ ที่คุณเคยเห็นมาเลยอยากชวนให้มาดูมากกว่าครับ ก็สำหรับชาวพัทยานะครับ พูดเป็นภาษาคลื่น
เสียงอะไร
เสียงคลื่นบอกว่ามาที่งานพัทยามาที่บังกะโลซาวเวฟด้วยนะครับ
โอเคโอเค เออ
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนๆที่ชลบุรี หรือเพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่ของพัทยา เพราะว่ามันเป็นคนละโซนหรือโซนใกล้ๆกันนะ บางแสนจอมเทียนอะไรก็ตามแต่หรือละแวกใกล้ๆเคียงกัน อยากชวนครับถ้าเกิด สามารถมาได้มีเวลาว่าง แล้วก็อยากจะมาลองฟังเพลงของพวกเราและเพลงของ Defying Decay นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาร่วมสนุกด้วยกัน และเป็นการเปิดตัว Bungalow Soundwave ซึ่งเป็น live house ใหม่ที่จะเกิดขึ้นที่พัทยาด้วยครับ ก็อยากจะชวนมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ Just enjoy music มาสนุกกับดนตรีที่พวกเราและ Defying Decay ทำด้วยกัน แล้วก็มีความสุขด้วยกัน